ฝันเห็นหมาดำเห่าแต่ไม่กัดทำนายฝันเห็นหมาดำเห่าแต่ไม่กัดด้านการงาน ช่วงนี้ท่านควรต้องพยายามควบคุมอารมณ์ของท่านให้อยู่ในสภาพที่เป็นปกติอย่าวู่วามเด็ดขาดอย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์และจะพิจารณาอะไรต้องอยู่บนพื้นฐานของความยุติธรรมให้มากเพราะจะมีมารเข้ามาทำให้ท่านสับสนเกิดความผิดพลาดได้ง่าย ทำนายฝันเห็นหมาดำเห่าแต่ไม่กัดด้านการเงินช่วงนี้คิดจะทำอะไรไม่ควรรีบร้อนจะเจรจาค้าขายก็ยังทำได้แต่ไม่ควรรีบเซ็นสัญญาอะไรในช่วงนี้เพราะจะเสียเปรียบมากกว่าได้ประโยชน์ ทำนายฝันเห็นหมาดำเห่าแต่ไม่กัดด้านความรัก ช่วงนี้เป็นเพียงแค่เปลือกนอกท่านจะตกอยู่ในห้วงของความลุ่มหลงในสิ่งที่สวยงามซึ่งสิ่งที่เห็นและสัมผัสนั้นยังไม่ใช่ของจริงจะรักใครชอบใครต้องอาศัยเวลา ทำนายฝันเห็นหมาดำเห่าแต่ไม่กัดด้านสุขภาพปัจจัยสำคัญในการที่จะทำให้ท่านมีสุขภาพที่เสื่อมโทรมมาจากสาเหตุของอาหารที่กินเข้าไป เพราะลำไส้น้อยและใหญ่จะมีปัญหา